ครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดท่าพระบรรพตนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับนี่นะครับก็จะมีพระเครื่องนะครับ ให้บูชานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น นี่ครับเป็น เหรียญมังกรนะครับรุ่นโคตรเศรษฐีนะครับนี่ ที่จะให้เราบูชานะครับ ซึ่งเป็น พระดังนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งใครๆก็รู้นะครับ นี่นะครับ จะพาชมนะครับ ด้านในวัด ตรงนี้ก็จะเป็น อนุสถานนะครับ พระนเรศวรนะครับ ตรงส่วนทางด้านหลังนี่ครับก็เป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นอุโบสถเก่านะครับอุโบสถเก่า นี่ครับจะมี ศิลาแรงเสมาเก่านะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทสามฤดูนะครับ ปราสาทสามฤดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งหลังนะครับ ตรงทางด้านหลังนู้นอีกหนึ่งหลังนะครับ ปราสาทสามฤดู นี่นะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ที่พา คุณผู้ชมนะครับ เพื่อนๆมาดูกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลา คุณผู้ชมไปด้วยคลิป นี้นะครับทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเทพสถาพรนะครับ สายทางที่จะกลับ ที่จะล่องขึ้นไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับนี่คือวัดเทพสถาพรนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณริมทางครับ ซึ่งตอนนี้เราก็พักรถนะครับ ก่อนที่เราจะ ล่องขึ้นกลับกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมทางครับ ของวัดริมทางครับ ถนนสายเอเชียนะครับ ซึ่งจะกลับ ขึ้นไปกำแพงเพชร นี่ครับซึ่งวัดนี้ก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ใกล้ริมทางเลยครับ ซึ่งเป็น ภูเขาลูกเล็กๆนะครับ นี่ นี่ครับน่าจะมีป่า นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆโอ้ ป่าเยอะเลยนะครับนี่ ตรงนี้คือป่าเยอะเลย